สวัสดีครับอยู่ผมอีกแล้วกับ Name TV ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมพลูนเหมือนเดิมเว้ยเดี๋ยวเปิดคลิปอะไรเนี่ยทำไมกูต้องเป็น Name TV กูเนมไม่เสียนะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนม.07แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมหยุด stop เหี้ยอะไรไม่รู้ ไม่ใช่เรามาเล่นเกมพลุกันนะครับโอ้จำลองบรีเดอร์พูดเหี้ยอะไรของกู มาเปิดคลิปด้วยการจุดพลุจุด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  ระเบิดไป สู้ อู้ตูมโว้เปิดหน้าก็สวยงามแล้วไอ้ข้างล่างนี่มันก็หมุนๆแบบนี้แหละครับมันเป็นพลุแบบหมุน หมุนฮะ ไม่พูดดีกว่า กระโดด ไปเล่นแบบนี้นะครับ โอ้โว้โว้ตายช่างมัน แล้ววันนี้เราก็จะมาลองพูดจากคลิปที่แล้วกัน คลิปที่แล้วเราลองถึงไหนแล้ววะ พวกนี้เราอาจจะไม่ได้ลองนะครับมันน่าเป็นแบบ ระเบิดปกติ ลองดูสักกันนะ ก็ได้ มาเอาสีแดง ลองตกลงมา มาแล้วอุกกาบาตทรงผู้ ของข้าเสียงดังไปไหมวะ เสียงน่าจะดังไปนะ โอ้ขอโทษด้วย ผมไม่ได้ดูประมาณนี้พอ โอเคน่าจะเสียงผมน่าจะดังแล้ว เสียงเมื่อกี้เสียงเกมน่าจะดังไป จุดเลย จุด จุดวางเกียร์นี่ลงก่อน จุด ตุ้มนี่ไม่ตุ้ม ตุ้ม โอ้มันเป็นระเบิดควันโว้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 น่าจะเหมือนกันนะแค่มันเปลี่ยนสี พวกนี้เราก็ลองมันพูดเหมือนกันหมด ลองเรามาถึง ตอนนั้นเราถึงไหนวะถึงนี่ถัง X ตัดก็มี X ยี่อะไรเนี่ย เรามาเล่นระเบิดนกกันดีกว่ามาละ โอ้โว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 ้ เบอร์นกอยู่ไหน หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา วางไอ้นี่ลงก่อน เฮ้ยแมวเอาตั้ง แบบนี้สิ วางก่อน อยู่ทางไหนจุดไปเถอะเอ้ยได้ละอยู่นี่ด้วย ดูสิว่ามันจะสวยงามไปไหนโอ้โว้โว้โว้โอ้โว้โว้แค่นี้ แค่นี้ สวยอยู่ พระจันทร์เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละเรามาถ่ายเวลาเดิมเลย ดูทีอ่ะ ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นมันเด้งวะเฮ้ย มันเด้งเข้าบ้านเอาไอ้นี่นี่หว่า ถ้ามัน เอาต่อไปกันเลย โอเคผมก็ได้ทำการเตรียมพลุเป็นที่เรียบร้อยอะไรเมื่อกี้โอ้มันหาย respawn ผมก็ได้ทำการเตรียมพลุเป็นที่เรียบร้อยเพื่อมันเป็นพูดที่อะไรวะเพื่อมันเป็นการเสียเวลา ในการรับชมโพสนา สถานการณ์ ทำอะไรนะ กดจุดกันนอนเลยอันแรก นี่คือพลุตาม้าบิน เมื่อคุณจุดปั๊บคุณจะบินไปกับม้าโอ้ โอ้นี่มัน F16 โอ้ไม่ใช่ละ โอ้มันยิงรัวมาก ปั๊บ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  แตกแตกแตก จะได้พูดต่อไปเลยดีกว่า มันสวยดีนะ ตอนหลังคลิปผมก็จะทำแบบเหมือนเดิมนะครับเอาผู้ทุกอันมารวมกัน ผู้นี้ล่ะ เหมือนกัน แต่เป็นแบบหลายสีกว่าเมื่อกี้สีเดียว โอ้โว้โว้โว้มีสีม่วงสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีเขียว สีอะไรสีเหลืองก็มีสีส้ม โว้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 สวยดี ดูไปดูไป นี่คือน้ำพุแตกเอ้ยไม่ใช่ละ ผู้นี้จะเป็นแบบทรงจรวด ตึงๆเฮ้ยเล็กๆมาเลย นี่แตกยังไงวะ แตกในไม่ใช่ละ จู้เฮ้ยนานจังเฮ้ยไปแล้วโอ้ เฮ้ยมันพุ่ง ปล่อยแบบนี้เลย เฮ้ยมันระเบิดอีกไหมนะดูไม่ทัน โอ้ย เฮ้ยนี่โคตรใหญ่นี่คือจรวดมาพี่เบิ่ม พี่เบิ่มเบิ่มเลยเบิ่มเบิ่มพือลือนะ ไปแล้ว จุดโอ้ไปแล้ว บูมโว้ เป็นผู้ใหญ่ฮะแค่นี้ ผู้นี้แหละ ผู้นี้ก็ออกทรงแบบเมื่อกี้ แต่ดูดีกว่า เล็กกว่า เอ้ยน่าจะเป็นคู่งูนะมั้ง เห็นรูปงูใช่รูปงูไหมวะไม่รู้ ยิงไปแล้ว ตูมโว้ แสบตามากผู้นี้เอ้ยมันออกมาเป็นแบบนี้ มันปลาย ยูยังพูดว่างู นี่คือผู้สุดท้ายของเรา เอ้ย เหมือนจรวด แตกยังไงวะ โว้ โอ้แล้วก็มีแตกเล็กๆอีก นี่คือการขยาย สวยงามสวยงามหมดแล้ว โอเคผมก็ได้ทำการวางเป็นวางหมดเป็นที่เรียบร้อยผมจะกดจุดพร้อมกันเลยนะครับไปไปไปวิ่ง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 จุดวิ่งจุดวิ่งจุด วิ่ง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 โอเค เฮ้ยมันตรงกลาง โอ้โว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 ้ดูนั่นสิ โอ้โว้โว้โว้โอ้นี่มันอลังการแคปรูปไปก่อนเป็นปกคลิป ไม่น่าจะแคปอันเมื่อกี้นะไม่ทันแล้วไปเข้าไปดูในคลิปเอา ยิงยิงยิง ผมคิดว่า EP นี้สวยกว่า EP ที่แล้วเพราะมันผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็มีหลายสีเฮ้ยนี่ผู้สุดท้าย โว้หมดแล้ว โอเค สำหรับ EP นี้ครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วมาที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้เผารถเฮ้ย เดี๋ยว ก่อนจบ เผาบ้าน ได้ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอไม่ โอเคสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe บายบายไปละเฮ้ยอะไร อ๋อไม่มีอะไร ไปละ เจอกันคลิปหน้า บาย